สวัสดีค่ะพี่พี่ๆวันนี้นะมาพบกับเบนเอกสตีลอีกแล้ว วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่ของ OSUKA มาแนะนำกันเลย แบตเตอรี่เขานะพี่จะสตาร์ทเริ่มต้นที่ ห้า แอมป์พี่ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องใส่แบตเตอรี่ ถ้าเกิดพี่ใส่ ห้า แอมป์แล้วพี่ต้องใส่ ห้า แอมป์ทั้งสองก้อนไม่ต้องเลยตัวนี้ที่หนูใส่อยู่แบบนี้เลยค่ะพี่ พี่จะใส่เป็นแบต เจ็ดจุดห้า แอมป์ก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นแบต ห้า แอมป์ก็ได้นะคะ หนูนะพี่ตัวเล็ก ๆ แบบนี้เมื่อกี้เห็นที่หนูใช้ไหมคือสบายๆเดินเป่าได้เลย และตัวนี้นะสามารถกดปุ่มเทอร์โบตัวนี้ได้เลยนะคะ พี่เพื่อเร่งความแรงให้แรงขึ้นและพูดถึงเรื่องน้ำหนักตัวเครื่องนะพี่ ถ้าเกิดตัวเครื่องเป่าของเขาเนี่ยน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโล สั่งซื้อเข้ามาได้เลยในทุกช่องทางออนไลน์นะคะ สั่งซื้อสินค้า OSUKA จากทางร้าน เอกสตีล ของเรานะคะ เรารับประกันให้แบบหกบวกหก หกแรกนะคะ จะเป็นประกันจากทางแบรนด์ OSUKA แล้ว หก ที่สอง เอกสตีลเรารับประกันเพิ่มอีก หก เดือน อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะพี่ อย่าลืมไปกดซื้อกันด้วยนะ ตัวใหม่น้องเอง
男人最重要是搞钱，钱少就变得不。